โรงเรียนน้ำพอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ถนนแก้วพันนา ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นางวลัยลักษณ์อินนอก ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพงศักดิ์บุพพิ นายสุพัฒน์ศรีกงพาน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ตามวิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนน้ำพองมุ่งยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบการประเมินโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง การบริหารจัดการภายในโรงเรียน โรงเรียนน้ำพองมีการบริหารจัดการภายในโรงเรียน โดยแบ่งการบริหารออกเป็นสี่ฝ่าย ดำเนินการแบบมีส่วนร่วม เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี ประชุมวางแผนคณะทำงาน และมอบหมายแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน สอง ด้านภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สิ่งแวดล้อมสวยงาม ความสะอาด มีความปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้ มีเอกลักษณ์ โรงเรียนน้ำพองใช้หลักการ ห้า ส ในการบริหารจัดการภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ประกวดห้องเรียนคุณภาพ สร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ด้วยการร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครอง สาม ด้านการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อตกลงเรื่องโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ กับทางเขตพื้นที่การศึกษา ในนามของโรงเรียนน้ำพองและกลุ่มท่าวังพอง โรงเรียนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.น้ำพอง ด้านการจราจรหน้าโรงเรียน ด้านสุขภาพอนามัย ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลน้ำพอง รพสต.ตำบลวังชัย ด้านอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ได้รับจัดสรรจากเทศบาลตำบลวังชัย ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครองเป็นอย่างดี สี่ ผลความสำเร็จของโรงเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนน้ำพองได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับยอดเยี่ยม ลำดับที่สาม และอีกมากมาย ห้า ร้อยละของครูผู้สอนที่เข้าร่วมและผ่านการประเมินครูคุณภาพโรงเรียนเทียบกับจำนวนครูผู้สอนทั้งหมด จากการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ปรากฏว่ามีครูเข้าร่วมการคัดเลือกครูคุณภาพจำนวน สี่สิบสาม คน จำนวน ยี่สิบแปด ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หก ครูในโรงเรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุณภาพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ส่งผลให้ครูผู้สอนเป็นตัวแทนในการส่งผลการดำเนินงาน เพื่อขอรับการประเมินครูคุณภาพ กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน แปด ราย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของทุกระดับชั้น เจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลผู้บริหารคุณภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางวลัยลักษณ์อินนอก ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน Best Practice ผู้บริหารโรงเรียนขนาดใหญ่ งานศิลปะหัตถกรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนางวลัยลักษณ์อินนอก ได้ส่งผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลผู้บริหารคุณภาพ กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนน้ำพอง คุณภาพ คุณธรรม จิตอาสา คือการพัฒนาผู้เรียนในรั้วชมพู ฟ้า เหลือง สู่สังคมที่มีความสุข